สวัสดีทุกคน ทุกคนเห็นอะไรกันไหมคะ นี่มันเหล่าแก๊งของเล่นใส่ถ่าน นอนอยู่ในสวนนะคะ มีเจ้าควาย buffalo ว้าววิเป็นเจ้าควายที่หางด้วนไปแล้วทุกคน นี่แต่เขาเดินได้นะ ต่อไปรถ ว้าว ควายไปแล้วก็มีเจ้า dinosaur มี dinosaur ถือลูกบอลด้วย โอ้โห ไปแล้วเขียน โอ้โห นี่เขียนรอบไปแล้วทุกคน ส่วนพี่ buffalo ก็ โอ้โหกำลังจะถึงนู่นเลย สุดท้ายแล้วว้าว เจ้า elephant นี่ไดโนเสาร์ถือลูกบอลไปแล้ว โอ้ทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหาพี่ buffalo ดีกว่าหงายท้องไปแล้ว โอ้โหกลับบ้านเรานะ นี่ส่วนพี่ช้างก็ต้องกลับบ้านนะ อย่าไปไกลนะทุกคนโอ้ว้าวโอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย